ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันในรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหนังสือสมหวังนะครับ หนังสือสมหวัง เป็นคลิปที่สองนะครับ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ใจดีนะครับที่โอนค่าขนมมาให้นะครับ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ สำหรับค่าน้ำชากาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจสนับสนุนช่องต่อไปทำคลิปดีๆกันต่อไปนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง แอด chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ หน้าปกนะครับ ให้เด่นไปที่ห้ากับสามนะครับ ห้ากับสาม ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับ เด่นที่สามกับห้านะครับ สามกับห้า ของงวดที่แล้วก็เข้าไปที่สามหกนะครับ งวดที่แล้วทีมงานก็น่าจะได้เฮกันนะครับ ถ้าใครดูนี้อยู่เนาะ ก็เข้าไปที่ แปด หก ห้า หก สามนะครับ ก็เข้าไปที่ หก สามนะครับ ก็งวดนี้ให้เด่นห้ากับสามนะครับ ห้ากับสาม ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ สามสี่ สามห้า สามหก แล้วก็สามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด มาดูที่อาจารย์ เพชรบุรพานะครับ เด่นที่หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ด เด่นมากหกนะครับ ก็จะมีหกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ อาจารย์ธีรชนนะครับ อาจารย์ธีรชน ก็อาจารย์บุรพางวดที่แล้วเข้านะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะครับ แปดหกห้า เก้าหกสาม อาจารย์พลอยไหมนะครับให้บนลงล่างนะครับสามหกนะ สามหก อาจารย์ธีรชนนะครับ ก็ให้ตัวเด่นเข้านะครับเข้าไปที่หกเนาะ แปดหก หกสามนะครับ ขวัญใจคนอยากรวยนะครับเด่นเหนือใต้นะครับก็เข้าไปที่หกนะครับ อาจารย์พลอยใหม่ตัวเด่นเขาเข้านะครับเข้าไปที่หก ชนหกนะครับ หกกับห้านะครับ เข้ามาสองตัวนะครับตัวเด่นเขา ก็นี้เข้าแปดนะครับเข้าแปดเด่นเหนือมานะครับแต่ว่ามาแปดนะครับ แปดหกห้าหกสามนะครับ แปดหกห้า หกสามนะครับ ก็อาจารย์พีรชัยนะครับก็เข้าไปที่ห้านะครับสี่กับห้านะครับดึงเด่นมาที่ห้านะครับ แปดหกห้า สามนะครับ ก็มาตามกันต่อนะมาตามกันต่อ วันนี้ก็ขวัญใจคนอยากรวยนะครับห้ากับสี่นะครับห้ากับสี่ดึงเด่นมาที่ห้านะครับ ก็อาจารย์พีรชัยนะครับบอกโชคนะครับหนึ่งกับสี่นะครับหนึ่งกับสี่ดึงเด่นมาที่หนึ่งนะครับ งวดที่แล้วปักหลักเด่นร้อยไปที่หกนะครับหกมาหลักสิบนะครับ งวดนี้ปักหลักร้อยที่เจ็ดนะครับ เจ็ด อาจารย์เอกชัยนะครับเด่นเหนือนะครับสี่หก เจ็ดเก้านะครับสี่หกเจ็ดเก้า ก็แคปไว้เลยนะครับแคปไว้หน้านี้ก่อน อาจารย์วอวิสิตนะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะครับดึงเด่นมาที่หกกับเจ็ดนะครับ อาจารย์จากบ้านบัวนะครับศูนย์หนึ่งสามหกนะครับศูนย์หนึ่งสามหก งวดที่แล้วเข้าไปที่หกนะครับหก อาจารย์จากบ้านบัวนะครับ แปดหก ห้า หกสามนะครับ เข้าไปที่แปดนะครับ วิจารณ์หวยเด็ดนะครับแปดหกห้า หกสามนะครับก็เข้าไปที่หกสามนะครับ หนึ่งสามสองตัวล่างนะครับ จานจากวันบัวนะครับหกสี่หกหกนะครับข้ามหกห้านะครับ มาวันนี้ตามต่อนะครับตามต่อ ใครเผื่อใครยังไม่ได้แคปหน้านี้นะครับ อาจารย์ทานตะวันนะครับอาจารย์ทานตะวัน เด่นที่สุดแปดครับแปดวันนี้ อ๋องวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วให้เก้านะครับ ไม่เข้านะไม่เข้า แต่ตัวเด่นห้าตัวเขาเข้าอยู่นะครับตัวเด่นห้าตัว เข้าไปที่หกนะครับ จันทันตะวัน แปด สามนะครับ ก็เด่นเหนือนะครับสิงห์ขนองนานะครับที่แปดนะครับ เด่นก็เข้าที่แปดนะครับสิงห์ขนองนา จุดโครงสร้างบนนะครับ แปดหกห้า หกสามนะครับ ก็เข้าไปที่หกกับแปดนะครับชุดโครงสร้างบนนะครับ ชุดสองตัวไม่มีหกห้านะครับไม่มีหกห้า นี่ชุดโครงสร้างบนนะครับ อาจารย์โชติรังสรรค์นะครับ ก็มาเข้าที่ชุดสองตัวล่างนะครับ สามหกหกสามนะครับ นี่ให้บนลงล่างนะครับชาลิติ ก็มาตามกันต่อนะวันนี้ เด่นทันตะวันนะครับสองสามหกเจ็ดแปดนะครับ สิงห์ขนองนานะครับสามหกเก้าแปดนะครับ เด่นที่หกกับแปดนะครับสามหกแปดนะครับ ชนกันนะครับ โครงสร้างนะครับ สามหกแปดน่าจะชนกันที่แปดนะครับ โครงสร้างบนก็ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับ ห้าเจ็ดแปดเก้า ขอแคปไปดูเอานะครับแคปไปดูเอา มาเรียนดูที่อาจารย์สมหวังนะครับอาจารย์สมหวังเด่นใต้นะครับ ก็เด่นที่สี่กับเจ็ดนะครับสี่กับเจ็ด งวดที่แล้วเข้าไปที่หกสามนะครับ หกสาม เข้าคู่กันกับอาจารย์อนันตชัยนะครับ อนันตชัย เข้าไปตรงนะครับหกสามนะครับ แปด หกห้า หกสามนะครับ อนันตชัยก็เข้าที่สามหกนะครับสามหก ก็วันนี้ตามต่อนะครับวันนี้ตามต่อ สี่กับเจ็ดนะครับสี่กับเจ็ดเลขดังนะครับ ก็ใครจะแคปไปนะครับ หน้านี้แอดไม่ได้ตามนะครับ มาหน้าที่เด็ดของเรานะครับอาจารย์อิทธิฤทธิ์นะครับอาจารย์อิทธิฤทธิ์ เด่นไปที่งวดที่แล้วให้แปดกับสี่นะครับมาที่แปดนะครับ เด่นบนแม่นๆนะครับ แปดหก ห้า หกสามนะครับ ก็เข้าไปที่แปดนะครับ แปดหกนะครับ คู่โต๊ดนะครับ อาจารย์ทิพย์นะครับหนึ่งสามห้าแปดนะครับเข้าไปที่ห้ากับแปดนะครับเด่นบนนะครับ ตอนนี้เลิกล่างนะครับกลุ่มดวงดาวนะครับ บนเจ็ดกับหกนะครับ เข้าไปที่หก เลิกล่างก็เข้าไปที่ สามนะครับ ก็ตามต่อวันนี้ครับตามต่อ เวลาจะนานนะครับเวลาจะนาน อ๋อเหยียดไว้ยอดนะครับสองกับสามนะครับสองกับสามงวดที่แล้วเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดก็มาแปดเนาะ วันนี้สองกับสามนะครับ หน้าปกหลังนะครับสี่กับหกนะครับดึงเด่นมาที่สี่นะครับ เด่นมาที่สี่ ก็ แปด หกห้า สามเอาแปดตัวเดียวนะครับ เอาไปที่แปดหลักร้อยตัวเดียว มาตามต่อวันนี้นะครับ ก็เวลาเหลือนะครับ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อหนังสือ ก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับในผลิตภัณฑ์ ที่แอดแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งสองวันสามวันถึงนะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้สั่งซื้อส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ